สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจข้อมูลฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยบทสัมภาษณ์หลังเกมที่ลิเวอร์พูลชนะอินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ของอาร์เนอร์ชล็อตกันนะครับ เรื่องแรกชล็อตเปิดเผยความรู้สึกหลังพาลิเวอร์พูลชนะอินเตอร์มิลานว่าเกมกับอินเตอร์ถือเป็นเกมที่สี่ของพวกเราที่ต้องลงเล่นในรอบ สิบ วัน ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่ค่อยเห็นบ่อยนักในวงการฟุตบอล เพราะแค่เล่น สาม เกมใน เจ็ด วัน ก็ถือได้ว่ามากพอแล้ว นับประสาอะไรกับการเล่นในสิบ นับประสาอะไรกับการเล่นเกมใน สิบ วัน แถมพวกเรายังมีนักเตะเอาท์ฟิลด์ที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหลือแค่เพียง สิบสาม คนเท่านั้น หลังต้องเจอกับความผิดหวัง เพราะทำได้แค่เสมอกับลีดมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสาม ซึ่งเกมนั้นพวกเราควรได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านั้นมาก อินเตอร์มิลานเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก ผมจึงไม่สามารถขออะไรจากลูกทีมได้มากกว่าสิ่งที่ทำในสนามอีกแล้ว ตลอดเกมการแข่งขันเราแทบไม่เปิดโอกาสให้อินเตอร์เลย พวกเขาได้โอกาสทองในการทำประตูก็แค่ก่อนพักครึ่งเล็กน้อยเท่านั้น ก่อนที่ครึ่งหลังพวกเราจะเล่นดีขึ้นเรื่อยๆ จนเกือบทำประตูได้จากจังหวะยิงประตูของคอนเนอร์แบรดลีย์และเอกิติเก้ ซึ่งในท้ายที่สุดพวกเราก็ได้จุดโทษ ซึ่งลูกจุดโทษลูกนี้ถ้าเป็นในพรีเมียร์ลีกพวกเราคงไม่ได้ เพราะถ้าลูกเพราะถ้าได้ลูกโทษจาก เพราะถ้าได้ลูกโทษจากลักษณะเช่นนั้น พวกเราน่าจะได้จุดโทษในพรีเมียร์ลีกไปแล้วกว่า สิบ ครั้ง เรื่องต่อมาชล็อตเปิดเผยว่าผมชอบที่จะเห็นพวกเราทำประตูนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ได้ในนาทีที่ แปดสิบหก มากกว่าเห็นพวกเราเสียประตูแรกให้กับคู่แข่งตั้งแต่นาทีที่ สามสิบแปด การตัดสินใจของผู้ตัดสินหลายครั้งส่งผลเสียต่อพวกเราในฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเป็นในพรีเมียร์ลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก การตัดสินของผู้ตัดสินในแต่ละเกมมีความแตกต่างกันอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามเกมกับอินเตอร์ถือเป็นอีกเกมที่ลูกทีมของผมแสดงให้เห็นถึงแสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่ยอดเยี่ยมและสามารถเอาชนะอินเตอร์ได้แทนที่จะจบเกมด้วยผลเสมอ เรื่องต่อมาชล็อตเปิดเผยว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชัยชนะที่ได้จากแข่งชัยชนะที่ได้จากการแข่งกับอินเตอร์ถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้หรือไม่ เพราะผมไม่สามารถคาดการณ์อนาคตได้ แต่อย่างน้อยการชนะอินเตอร์ได้ก็ช่วยทำให้พวกเราได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ ซึ่งก็คือการเก็บ สาม คะแนน แม้ยังมีเกมเยือนที่ต้องลงแข่งกับมาร์เซยและเกมในบ้านอีกหนึ่งเกมที่ต้องลงเล่นอยู่ก็ตาม เกมกับอินเตอร์เป็นเกมที่ยากมาก เพราะพวกเขาเล่นได้แข็งแกร่งมาก เมื่อเล่นในสนามซานซิโร่ ทั้งในลีกและในแชมเปี้ยนลีก ดังนั้นการชนะพวกเขาได้จึงเป็นผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม สิ่งที่ผมแปลกใจมากในฤดูกาลนี้ก็คือทำไมพวกเราถึงสามารถเอาชนะอาร์เซนอล เรอัลมาดริด นิวคาสเซิล และแอสตันวิลล่ามาได้ แต่พวกเรากลับทำแต้มหลุดมือไปมากมายจากการแข่งขันกับทีมอื่นๆ ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ทีมพวกนั้น เรื่องต่อมาชล็อตเปิดเผยว่าอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอในฤดูกาลนี้ ก็เป็นเพราะการตัดสินของผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ แต่สี่เกมที่ผ่านมาลูกทีมของผมทุกคนทำงานกันหนักมาก แสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่ยอดเยี่ยม และสามารถเก็บชนะได้ แม้ต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากอีกครั้งก็ตาม เรื่องต่อมาชล็อตเปิดเผยว่าไม่ใช่แค่ผู้เล่นกองกลางของพวกเราเท่านั้นที่เล่นกันได้ดีในเกมกับอินเตอร์ นักเตะในตำแหน่งอื่นๆ ก็เล่นได้ดีตามแผนที่วางเอาไว้เช่นกัน ในช่วงครึ่งแรกผมพยายามเพิ่มผู้เล่นของเราหนึ่งคนเข้าไปในแนวรับเสมอให้มากกว่าพวกนักเตะอินเตอร์ แต่หลังจากอินเตอร์เริ่มเปลี่ยนตัวผู้เล่น พวกเราก็เริ่มมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นพอถึงช่วงดังนั้นพอถึงช่วงพักครึ่ง ผมจึงบอกให้ลูกทีมเพิ่มความดุดันในการเพรสซิ่ง และพยายามดวลกับนักเตะอินเตอร์หนึ่งต่อหนึ่งให้มากขึ้นในช่วงครึ่งหลัง ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนอกจากผู้เล่นในตำแหน่งกองกลาง และกองหน้าของพวกเราจะเล่นกันได้ดีและช่วยกันเพรสซิ่งแล้ว นักเตะอีกหนึ่งคนที่ผมขอชื่นชมเป็นพิเศษก็คือโกนาเต้ เพราะโกนาเต้เล่นได้ดีมาก แม้ต้องรับมือกับกองหน้าสองคน โกนาเต้และฟานไดค์แทบไม่ได้ก่อความผิดพลาดให้เห็นเลย แค่เปิดโอกาสทองให้อินเตอร์ได้ทำประตูแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ทั้งที่อินเตอร์เป็นทีมที่ยอดเยี่ยม และอีกหนึ่งเหตุการณ์ในเกมกับอินเตอร์ที่มีความหมายกับผมเช่นกันก็คือการได้เห็นแฟนบอลลิเวอร์พูลของพวกเราร้องเพลงเชียร์ผมภายใต้สถานการณ์ที่สโมสรกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เสียงร้องเพลงและเสียงเชียร์ของแฟนบอลสะท้อนให้เห็นอีกครั้งว่าพวกเรายังคงอยู่เคียงข้างกันและสู้ไปด้วยกันเสมอ หากมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เป็นไปตามที่พวกเราต้องการเกิดขึ้น เรื่องต่อมาชล็อตพูดถึงเรื่องโกนาเต้เพิ่มเติมว่าการดูแลฟอร์มการเล่นของโกนาเต้ถือเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับผมและสำหรับตัวโกนาเต้เองด้วย แต่โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าภาพรวมในการเล่นของโกนาเต้ในแต่ละเกม ส่วนใหญ่โกนาเต้มักเล่นได้ดีมาก แม้แต่ในเกมที่พวกเราเสียประตู เพราะฉะนั้นแล้วจนถึงตอนนี้ผมคิดว่าเขาเล่นได้ดีมาก ผมจึงผมจึงไม่แปลกใจเลยสักนิดที่เขาทำผลงานได้ดีในเกมที่แข่งกับอินเตอร์ และดีใจมากขึ้นไปอีกเมื่อเห็นว่าพวกเราสามารถเก็บคลีนชีทได้ และโกนาเต้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกม ที่ผ่านมาโกนาเต้มักโชคร้ายเวลาที่ทีมทำที่ผ่านมาโกนาเต้มักโชคร้ายเวลาที่ทีมทำผิดพลาด เรื่องต่อมาชล็อตพูดถึงโซบอสไลว่า ผมคิดว่าสิ่งที่พิเศษที่สุดของโซบอสไลในเวลานี้ นอกจากเขาจะสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งได้ดีแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่เขาทำได้ดีเป็นพิเศษก็คือปริมาณการวิ่งของเขาในแต่ละเกมที่วิ่งได้เยอะมาก ดังนั้นเขาจึงเป็นหนึ่งในผู้เล่นไม่กี่คนของเราที่เล่น สี่ เกมในรอบ สิบ วัน แม้โกนาเต้และฟานไดค์จะได้ลงเล่นต่อเนื่องเหมือนกัน แต่กองกลางวิ่งมากกว่ากองหลัง ดังนั้นการได้เห็นโซบอสไลทำได้ดีทั้งทางด้านร่างกายและด้านฟุตบอลจึงเป็นเรื่องที่พิเศษมาก และการให้โซบอสไลเป็นคนยิงจุดโทษก็คือ ก็คือก็ถือเป็นการก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว เพราะโซบอสไลมีประสบการณ์การยิงจุดโทษมาแล้วมากมายให้กับทีมชาติและสโมสรเก่าของเขา เรื่องต่อมาชล็อตเปิดเผยว่าพวกเราทำผลงานในแชมเปี้ยนลีกได้ดีเลย ยกเว้นแค่เกมแพ้ พี เอส วี ส่วนในพรีเมียร์ลีกผมคิดว่าทีมพวกเราไม่ใช่ทีมเดียวเท่านั้นที่ประสบปัญหากับการลงแข่งในพรีเมียร์ลีก แต่ละเกมในพรีเมียร์ลีกเป็นเกมที่ยากมากที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ ถ้าพวกเราสามารถเก็บผลลัพธ์อย่างที่ต้องการ เก็บคะแนนได้มากขึ้นอีกเล็กน้อย และมีโชคมาช่วยบ้าง บางทีพวกเราอาจอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านี้ในพรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของพวกเราจึงมีช่วง จึงมีทั้งช่วงขาขึ้นและลง แต่ในแชมเปี้ยนลีกพวกเราทำผลงานได้ดีเกือบทุกเกม ลูกทีมของผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจ เพราะลูกทีมของผมแสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่ยอดเยี่ยมของตัวเองมาโดยตลอดในฤดูกาลนี้ ต่อให้ต้องแพ้ทีมคู่แข่งหลายเกมก็ตาม เรื่องต่อมาชล็อตเปิดเผยว่าความมุ่งมั่นและความทุ่มเทเป็นอีกหนึ่ง เรื่องต่อมาชล็อตเปิดเผยว่าความมุ่งมั่นและความทุ่มเทเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้พวกเราชนะอินเตอร์มาได้ อินเตอร์เป็นทีมที่มีประสบการณ์ มีระเบียบวินัยในการเล่น ทำงานหนัก เพรสซิ่งสูงได้ดี ตั้งรับ ตั้งรับลึกก็ได้ อีกทั้งยังเล่นเกมสวนกลับได้ดีมากอีกด้วย ดังนั้นอินเตอร์จึงมีอาวุธมากมายที่สามารถใช้เล่นงานพวกเราระหว่างแข่งได้ แต่พวกเราก็ได้พยายามอย่างเต็มที่เท่าที่จะทำได้แล้ว เพื่อควบคุมเกมให้มากขึ้น ตอนพวกเราครองบอล พวกเราพยายามเล่นบอลด้วยความใจเย็น และเก็บบอลให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทั้งสองทีมต่างสู้กันได้อย่างสูสี แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือพวกเราเล่นเกมรับดีกว่าอินเตอร์เล็กน้อย เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราจึงสมควรแล้วที่เป็นผู้ชนะ ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของชล็อตนะครับ ก็มารอดูกันต่อไปนะครับว่าเกมในวันเสาร์นี้ที่เจอกับไบรตัน ชล็อตจะพาทีมลิเวอร์พูลชนะไบรตันได้หรือไม่ หรือจะพาทีมกลับไปวนลูปเดิมอีกครั้งนะครับ ถ้าชล็อตพาทีมลิเวอร์พูลชนะ ห้า เกมติดต่อกันได้ ผมก็จะกลับไปให้การสนับสนุนชล็อตอย่างเต็มที่อีกครั้งนะครับ แต่ช่วงนี้ผมจึงขอเชียร์ทีมลิเวอร์พูลไม่เชียร์ชล็อตเหมือนเดิมนะครับผม เน้นต่อมามาฟังบทสัมภาษณ์ของโรเบิร์ตสันหลังจบเกมกันนะครับ เรื่องแรกร็อบโบยอมรับว่าชัยชนะที่ได้จากการแข่งอินเตอร์ ถือเป็นชัยชนะที่สำคัญมาก เพราะพวกเรารู้มาก่อนเกมเป็นอย่างดีว่าการแข่งกับอินเตอร์ที่สนามซานซิโร่นั้นยากแค่ไหน และอินเตอร์กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดี พวกเราจึงพยายามแสดงความมุ่งมั่นออกมาให้เห็น การชนะอินเตอร์ได้จากจุดโทษ เก็บคลีนชีทและคว้าสามแต้ม จึงเป็นชัยชนะที่สำคัญและสมบูรณ์แบบมากสำหรับพวกเรา เรื่องต่อมาร็อบโบเปิดเผยว่าคณะผู้ตัดสินไม่ควรใช้เวลาในการพิจารณาจังหวะแฮนด์บอลนานถึง แปด นาทีแบบนั้น เพราะถ้าทำแบบนั้นก็ควรให้ตัดสินด้วยการยึดหลักผลการตัดสินของผู้ตัดสินในสนามเป็นหลักจะดีกว่า เพราะมันใช้เวลานานเกินไปจนทุกคนต่างก็ต้องมายืนรอส่วนจังหวะที่ฟลอเรียนเวียตถูกบาสโตนี่ดึงล้มในเขตโทษ แม้จะดูเหมือนว่าเวียตถูกดึงเบาก็จริง แต่พวกเราสมควรได้จุดโทษแล้ว เรื่องต่อมาร็อบโบเปิดเผยว่าพวกเราทุกคนที่ลิเวอร์พูลต่างรู้ตัวเองเป็นอย่างดีว่าไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและเรื่องฟอร์มการเล่น ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อลิเวอร์พูลเล่นแชมเปี้ยนลีกก็คือการพยายามช่วยกันทำให้ลิเวอร์พูลได้เล่นแชมเปี้ยนลีกต่อไปให้ได้ เพราะแฟนบอลลิเวอร์พูลคาดหวังว่าพวกเราจะไปได้ไกลกว่าเดิมในรายการนี้ ดังนั้นพวกเราจึงพยายามยกระดับฟอร์มการเล่นของตัวเองและหวังว่าชัยชนะที่ได้จากการแข่งกับอินเตอร์และหวังว่าชัยชนะที่ได้จากการแข่งกับอินเตอร์จะสร้างแรงผลักดันให้กับพวกเราได้ เรื่องต่อมาร็อบโบพูดถึงซาลาห์ว่าสำหรับผมแล้วซาลาห์คือหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่สโมสรลิเวอร์พูลเคยมี เขาทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อให้กับพวกเรามานาน แปด ปีครึ่งแล้ว ผมเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงเวลาเดียวกันกับเขา พวกเราจึงผ่านช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมและตกต่ำมาแล้วมากมาย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็ตาม พวกเราจะจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นกันภายในสโมสร สิ่งที่ขับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทีมและต้อง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทีมและต้องคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันและอยู่เคียงข้างไปด้วยกัน เรื่องของซาลาห์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมแต่ขึ้นอยู่กับคนอื่นๆแต่ที่ผ่านมาผมรักการได้เล่นบอลกับซาลาห์มากและหวังว่าจะได้เล่นและหวังว่าจะได้เล่นและหวังว่าจะได้เล่นบอลกับซาลาห์อีก เรื่องต่อมาร็อบโบเปิดเผยว่าพวกเรารู้กันเป็นอย่างดีว่าการจบใน แปด อันดับแรกของตารางคะแนนแชมเปี้ยนลีกรอบเฟสนั้นมีความหมายและความสำคัญมากแค่ไหน ถ้าจบใน แปด อันดับแรกได้ พวกเราก็ไม่ต้องไปเล่นเกมเพย์ออฟ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกเราทำสำเร็จเมื่อฤดูกาลที่แล้ว การจบใน แปด อันดับแรกของตารางคะแนนแชมเปี้ยนลีกยังคงเป็นเป้าหมายของพวกเราในตอนนี้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของโรเบิร์ตสันนะครับ ประเด็นต่อมามาฟังบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของโซบอสไลกันนะครับ เรื่องแรกโซโบเปิดเผยว่าผมรู้สึกดีมากหลังสามารถชนะอินเตอร์ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาแบบนี้ พวกเราพยายามสู้ไปด้วยกันในฐานะทีม พวกเราสู้จนถึงที่สุดและไม่เคยยอมแพ้ ในท้ายที่สุดความพยายามอย่างหนักก็ได้รับผลตอบแทน เราได้สามแต้มกลับบ้าน เรื่องต่อมาโซโบเปิดเผยว่าช่วงที่ผู้ตัดสินกำลังดู วี เอ อาร์ ตอนเวียตถูกดึงล้มในเขตโทษ ผมไม่ได้สนใจการตัดสินของผู้ตัดสินมากนัก เพราะตอนนั้นผมกำลังโฟกัสอยู่ที่ตัวเองอยู่ พอรู้ว่าถ้า พอรู้ว่าถ้าได้จุดโทษ ผมก็จะเป็นคนที่รับหน้าที่ยิงจุดโทษ เรื่องต่อมาโซโบพูดถึงการปรับเปลี่ยนระบบการเล่นในพื้นที่แดนกลางว่ามันแตกต่างจากที่พวกเราเคยเล่น แต่ไม่ว่าผู้จัดการทีมจะให้เล่น แต่ไม่ว่าผู้จัดการทีมจะให้พวกเราเล่นในรูปแบบไหน พวกเราก็ต้องทำ ผมจึงดีใจที่ระบบการเล่นนี้ได้ผลในเกมกับอินเตอร์ แต่ที่จริงแล้วไม่มันไม่ได้สำคัญหรอกว่าพวกเราจะเล่นในระบบไหน สิ่งที่สำคัญก็คือพวกเราต้องคุมเกมให้ได้ในทุกตำแหน่งและทุกสถานการณ์ มารอดูกันต่อไปเถอะว่าเกมในวันเสาร์นี้พวกเราจะทำอะไร เรื่องต่อมาโซโบยอมรับว่าการเก็บคลีนชีทได้ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นักเตะลิเวอร์พูลทุกตำแหน่งต่างต้องการเก็บคลีนชีทให้ได้ ถ้าพวกเราทุกคนเล่นกันอย่างทุ่มเท มันก็เป็นเรื่องที่ยากมากที่คู่แข่งจะทำประตูพวกเราได้ ซึ่งที่ผ่านมาพวกเราสามารถเก็บคลีนชีทมาได้แล้วหลายครั้ง แต่แค่ช่วงประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาทำกันไม่ได้ทำกันไม่ได้ เรื่องต่อมาโซโบยืนยันตรงกันกับโรเบอร์สันว่าการจบในพื้นที่แปดอันดับ การจบในพื้นที่แปดอันดับทีมแรกในตารางคะแนนแชมเปี้ยนลีกเป็นเป้าหมายที่พวกเขาต้องการทำให้ได้ และหวังว่าจะทำผลงานได้ดีขึ้นอีกนิดในพรีเมียร์ลีกเพื่อให้มีโอกาสได้กลับมาเล่นในแชมเปี้ยนลีกปีหน้าอีกครั้ง เรื่องต่อมาโซโบพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับซาลาห์ว่าผมสนิทกับเขามาก แต่มันก็เป็นเรื่องของเขาเอง เขาต้องเลือกเองว่าจะทำอะไรกับชีวิตและอาชีพของเขาเอง ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมทีมหรอก ดังนั้นผมจึงไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับปัญหาของเขา ส่วนเรื่องที่เขาจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนร่วมทีมอย่างผม ผมรักเขาในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ในฐานะเพื่อน และในฐานะนักฟุตบอล เขาทำอะไรมากมายให้กับสโมสรแห่งนี้ การตัดสินใจอยู่ต่อหรือจากไป จึงขึ้นอยู่กับเขาเอง และสโมสรลิเวอร์พูล ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโซบอสไลน์นะครับผม ประเด็นต่อมามาฟังบทสัมภาษณ์ของฟานไดค์กันนะครับ ล่าสุดฟานไดค์ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องซาลาห์ผ่านทางรายการ Amazon Prime ว่าผมไม่อยากแสดงความคิดเห็นว่าซาลาห์จำเป็นต้องออกมาขอโทษหรือไม่ เพราะผมไม่ใช่คนที่ชอบสั่งให้คนอื่นไปขอโทษในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือพูดว่าใครควรขอโทษ ผมคิดว่าซาลาห์แค่ต้องการระบายความรู้สึกของตัวเองในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่สโมสรและเพื่อนร่วมทีมอย่างผมต้องรับมือ อย่างไรก็ตามทุกอย่างในห้องแต่งตัวลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย พวกเรายังต้องรับผิดชอบต่อตัวเอง รวมถึงรับผิดชอบต่อสโมสรลิเวอร์พูลและแฟนบอลลิเวอร์พูลที่อยู่ทั่วโลก สถานการณ์ในทีมตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ซาลาห์ก็ยังคงลงฝึกซ้อมเหมือนเดิม ซาลาห์กำลังจะไปเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในสัปดาห์หน้า ผมรู้จักเขามานานแล้ว พวกเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และผ่านช่วงเวลาที่ดีและแย่มาด้วยกัน เขามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จของผมที่ได้รับจากสโมสร และผมก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จของเขาเช่นกัน พวกเราทุกคนต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของสโมสรลิเวอร์พูลเหมือนกัน พวกเราจะพูดคุยกันเรื่องซาลาห์แต่จะเก็บไปคุยกันในพื้นที่ส่วนตัว ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุด และในฐานะทีมและในฐานะนักเตะ พวกเราต้องเตรียมตัวรับมือกับเสียงวิจารณ์จากภายนอกให้ได้เสมอ ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของฟานไดค์นะครับ ประเด็นต่อมามาฟังบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจของสเตอร์ริดจ์กันนะครับ ล่าสุดสเตอร์ริดจ์ก็ได้ออกมาเปิดเผยบทสนทนา ล่าสุดสเตอร์ริดจ์ก็ได้ออกมาเปิดเผยบทสนทนาที่พูดคุยกันกับซาลาห์หลังเกิดเรื่องผ่านทาง Amazon Prime ว่าซาลาห์บอกกับผมว่าเขารักสโมสรลิเวอร์พูลและไม่ต้องการออกจากสโมสรแห่งนี้ลิเวอร์พูลคือสโมสรที่เขาอยากอยู่ต่อ เขาอยากเป็นนักเตะลิเวอร์พูลต่อไป แต่เขาแค่อยากลงเล่น ผมจึงคิดว่าเขาและสโมสรจึงต้องพูดคุยกัน โดยเฉพาะระหว่างชล็อตและซาลาห์ที่จำเป็นต้องคุยกันมากๆ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเขาน่าจะยอมคุยและเคลียร์ใจกันกับชล็อต ผมจึงหวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี น่าเสียดายที่เขาไม่ได้มาช่วยทีมแข่งกับอินเตอร์ ช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาของการไต่ตองของเขา พวกเราทุกคนก็ต่างมีช่วงขาขึ้นและขาลงทั้งนั้น และตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของเขาแล้ว เขายังคงอยากช่วย เขายังคงอยากช่วยให้ลิเวอร์พูลกลับไปอยู่ในจุดสูงสุดที่เคยอยู่อีกครั้ง ดีกว่าทำได้แค่นั่งเชียร์เพื่อนร่วมทีม ผ่านทางหน้าจอทีวี โดยไม่มีส่วนร่วมอะไรเลย ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของสเตอร์ริดจ์นะครับ ที่ยืนยันว่าซาลาห์ยังคงต้องการอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป แต่เขาแค่อยากกลับมาลงเล่นอย่างสม่ำเสมออีกครั้งนะครับ แล้วเพื่อนๆทุกท่านล่ะครับ เป็นคุณจะจัดการเรื่องซาลาห์กันแบบไหนกันครับ ประเด็นต่อมามาฟังบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของโจนกันนะครับ ล่าสุดหลังจบเกมโจนก็ได้ออกมานะครับ ล่าสุดหลังจบเกมโจนก็เป็นนักเตะลิเวอร์พูลอีกหนึ่งคนที่ยืนยันที่ยืนยันว่านักเตะลิเวอร์พูลยังคงให้การสนับสนุนชล็อตคุมทีมต่อไปเหมือนเดิม โดยโจนได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ผ่านทาง บี บี ซี เอาไว้ว่าพวกเราสนับสนุนชล็อตเสมอ สุดท้ายแล้วชล็อตก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ดังนั้นถ้าพวกเราแพ้ชล็อตก็ได้รับผลกระทบด้วย ไม่ต่างจากพวกเราหรือแฟนบอลลิเวอร์พูลเลย ชล็อตเป็นคนมองโลกในแง่ดี เขาชอบเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ รวมถึงรูปแบบการเล่น ชล็อตยังคงกระหายชัยชนะเหมือนเดิม เขาเหมือนกับพวกเราทุกอย่าง เขาพยายามอยู่เคียงข้างพวกเรา และพวกเราก็จะพยายามอยู่เคียงข้างเขาเช่นกัน นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของโจนนะครับ ที่ยืนยันว่านักเตะลิเวอร์พูลทุกคนยังคงให้การสนับสนุนชล็อตคุมทีมต่อไปเหมือนเดิมนะครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้ปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะกันนะครับ เรื่องแรกไมค์แม็กการ์ดและเพื่อนๆนะครับ จากสื่อคุณภาพอย่างเทเลกราฟก็ได้ออกมารายงานว่าหลายสโมสรในลีกซาอุในเครือ พี ไอ เอฟ และในเครือบริษัทน้ำมันอารัมโก เตรียมยื่นข้อเสนอซื้อซาลาห์อย่างเป็นทางการในเดือนหน้า และพร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อดึงตัวซาลาห์ไปร่วมทีมให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบยืมตัวและย้ายถาวร แม้ในรูปแบบยืมตัวจะไม่น่าจะ แม้ในรูปแบบยืมตัวจะไม่น่าเป็นไปได้ก็ตาม สถานการณ์ล่าสุดในเดือนนี้ทีมจากลีกซาอุยังไม่ได้ติดต่อและเจรจากับทางสโมสรลิเวอร์พูลเลยนะครับ เรื่องต่อมานะครับ อูไน เอเมรี่ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าได้ออกมาเปิดเผยว่าวิลล่าจะไม่ซื้อเอเรียสมาร่วมทีมแบบถาวรแน่นอน และกำลังหาวิธีแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ หลังช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาตัดสินใจยืมตัวเอเลียสไปร่วมทีม แต่กลับไม่ได้ผลตามที่คาดหวังไว้นะครับ นี่ก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้ที่ผมนำมาฝากนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ